เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลำบาก แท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 
เฮ้ย เตาลิ้นไม่ใช่ลิซ่าไม่ใช่มายามายากล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพบกับการแข่งขันชิงความเป็นหนึ่งในยุทธภพของการทำอาหารกับชัยโสโร กุ๊กเทวดา และวันนี้ครับ เป็นการดวลกันของสุดยอดกุ๊กฝีมือดีจากสองประเทศสองสำนักขอเชิญกุ๊กท่านแรกจากญี่ปุ่นสำนักสมุไรขอพบกับกุ๊กเดซายา
แต่ย่อย่อย่อแต่ย่อย่อย่อ
ให้
ไม่ให้ กูขี้กูขี้หวงกูขี้กูขี้หวง
ทักทายแบบญี่ปุ่น
อ๋อให้
ให้ขอเชิญท่านต่อไปเลยครับ
เดี๋ยวไปคุยกับกูก่อนเหรอ
วันนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับผม
โอเคครับรอแป๊บหนึ่งรอพบกับคู่แข่งยินดีต้อนรับกุ๊กมาจากประเทศจีนจากสำนักเส้าหลินพบกับ หลวงพี่เจี๊ยไต เฮ้ย
อะไรอะ
โอ้โหกูก็แข็งรอตั้งนานมึงก็แวบเข้ามาสิ
เอาแบบอ๋อวางตัวเข้าไป
มึงเป็นมีมีวิชา ขอเชิญพบกับหลวงพี่เจี๊ยไต โอ้โห เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่สวัสดีครับวันนี้มั่นใจไหมครับ
记不记得呀？
อ๋อ
อ๋อค่อนข้างจะมั่นใจ
พูดพูดเป็นไทยไม่ได้
แล้วพอได้รางวัลไปจะไปบอกอะไรกับทางบ้านครับ
现在这学校，一不就多少还有不还要玩，一就不学学不你我不一一不要，一学不可以不学呀，一就不学不学呀，学不去啊。
ยาวไปไอ้สัตว์แปลไม่ทันฮะ
มันดูโอมันดูโอฮาน่าบ่อยไป
อ่ะโอเค ฮะวันนี้นี่เลยครับถ้วยรางวัลชัยโซโล่กุ๊กเทวดาที่ทั้งสองท่านจะต้องมาชิงชัยกันมีทั้งหมดสองเมนูที่จะต้องทำแข่งกัน
一路一路
อะไรนะ
一路
ขอภาษาจีนอะไรนะ
一路
อะไรนะ
อะไร
ฮะ
อะไร
เอาพูดพูดพูดไทยได้ไม่พูดแต่แรกเดี๋ยวมีสองเมนูนะครับที่จะให้มาแข่งชัยโซโล่กุ๊กเทวดากันเดี๋ยวไปพบกับการแข่งขันชัยโซโล่กุ๊กเทวดาเมนูแรกกันเลย
ไอติมครับไอติม
ป่าเข้ามาในซอยเนี่ยหานานมากเลยเนี่ย
ไอติมครับผม
ไป
อ๋อเหรอ
ออกไป
ก็นึกว่ารถไอติมโอ้โห ออกมามากูกูยิ่งร้อนอยู่
ร้อนๆด้วย
กูเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
เชี่ยเอ้ยอ่ะมาเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนะครับก็ เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องไปกับเขามาแข่งอยู่
นึกว่าโดนไล่
ไม่ ต้องไป เมนูแรกที่จะมาดวลกันในการทำอาหารชิงความสุดยอดการเป็นกุ๊กเทวดากันนะครับเมนูแรกก็คือไก่เทอริยากิ
เรื่องนี้กระจอกมากสำหรับข้า
โอเค
สมัยก่อนที่ข้าอยู่เซินเจิ้น
ครับผม
เซินเจิ้นอยู่จีน
เซินเจิ้นอยู่จีนอยู่ญี่ปุ่นโอซาก้า
สมัยก่อนข้าอยู่โอซาก้า
เออฮะ
ข้าทำกินเป็น ชีวิตประจำวันเช้าก็กินเที่ยงก็กินเย็นก็กิน
เออ
บางวันกลางคืนดึกๆดื่นเที่ยงคืนข้าก็กิน
เออ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกข้าให้ฟัง
แต่มึงกินอย่างเดียวมึงไม่ได้ทำอ่ะไก่เทอริยากิ
ครับ
ท่านเคยทำอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อุ้ยไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเคยกินไหม
ครั้งแรกเคยกิน
กับโจทย์นี้คิดเห็นยังไงว่าจะทำได้ออกมาอร่อยไหมเตรียมตัวนะครับอันนี้เรามีวัตถุดิบให้แล้วนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับห้ามลอกเลียนกันนะครับ
สบาย
เปิดกระทะเลย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
รอฟังเสียงสัญญาณนะครับถ้าปึ๊ดๆแล้วเริ่มทำได้ครับเตรียมตัวครับ หนึ่งสองสาม เริ่มครับ เชิญครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้นะครับอยู่ในการแข่งขันของระหว่างนี่ครับกุ๊กเดซายะจากญี่ปุ่นและหลวงพี่เจียไตจากเส้าหลินนะครับผมกับเมนูไก่เทอริยากินะครับผมอ่าครับตอนนี้ก็
เทอริยากิ
อยู่ในขั้นตอนทำไก่กันอยู่นะครับของสองกุ๊กนะครับทำให้ไก่สุกกันอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นช่วงปรุงนะครับผม
ใช่
ทำไม่จำเป็นเลย
อ๋อมันง่ายไปนะ
ง่ายไปครับง่ายไปผมว่ามันง่ายไป
นี่นะฮะ อันนี้เป็นการทำซอสเองเลยสูตรของตัวเองเลยนะ
ว้าว อันนี้เช็คครับเช็ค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 
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ทำไม มึงหั่นน้ำตาลน่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
หั่นน้ำตาลครับเพื่อมันเม็ดใหญ่ไปครับ
กูก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยหั่นน้ำตาล พอแล้วมันละเอียดแล้ว ไหนโรยโรยแบบเชฟเบ เออ เออเออเอออยู่ข้างนอกมากกว่าอยู่ในกระทะเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นดีกว่า
ครับห่วง
เอา
ห่วงเจ้านู้นเนี่ยครับผมว่า
คุณทำอะไรครับเนี่ย
ผมรอผมผมรอความเผ็ดครับ
เทริยากิไม่มีเผ็ดนะฮะ
รอพริกพริกไก่ พริกไก่
รอพริก
ใช่ครับผม
แป๊บนึงนะฮะ
ครับ มาหั่นอะไรครับน่ะ
เฮ้ย ทำอะไรครับเนี่ย
หั่นซอสไฟเขียวครับ
ที่มึงหั่นน้ำตาลหั่นซอสต่อ
ครับ
หั่นทำไมอ่ะ
คือซอสนะครับคือเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นน้ำครับมันมันยังมีอะไรที่อยู่ข้างในอยู่เราต้องหั่นให้มันขาดทั้งหมดครับ ใช่ครับ
กูจะห่วงฝั่งไหนก่อนดีเนี่ย ฝั่งนู้นก็มั่วตัวฝั่งนี้ก็หั่นน้ำตาลหั่นซอส อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไก่เทอริยากิของทั้งสองท่านนะครับผมนี่ ท่านแรกครับ
กิตยะครับผม
กุ๊กเดซายะน้ำค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็
ต้มต้มต้มไก่ครับผมว่า
ครับ คือเราเราจะไม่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 หั่นเป็นลูกเต๋าไม่หั่นอะไรเราจะหั่นแนวยาวอย่างเดียว
อ๋อมันแนวยาวอย่างนี้อ๋อไม่
ครับผมแล้วติด
ชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ได้แบบ
แล้วติดติดติดกระดูกไว้ด้วย
คือคือคุณจะหมายความว่าการหั่นเป็นลูกเต๋าอะไรนี้มันดูปัญญาอ่อนเงี้ยเหรอฮะมันดูกระจอกเงี้ยเหรอ
ชิ้นเดียว
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยพูดเขาพูดลอยๆนะไม่รู้
ผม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 ไม่ได้ว่าอะไร
ครับเป่าเป่าครับเป่า
ไปโดนใครหรือเปล่านะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะครับผม
เป่า แล้วมาเป่า
เอาเหรออ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวคุณคุณรอเลยนะเดี๋ยวคุณรอรอ
ครับผม
เอาไว้
อ๋อแล้ว
เอาตัดสินไว้ที่รสชาติดีกว่า
โอ้อันนี้มั่นใจไหมฮะสำหรับเมนูนี้
มั่นใจครับผมมั่นใจ
ต่อไปฮะหลวงพี่เจียไต
ครับ
น้ำพี่
ครับผมโอ้ยของคุณนี่
น่ากิน
เฮ้ยดูดูข้างๆ
ดูดีครับดูดี
ตรงตรงปกนะ
ใช่
เหมือนคอหมูย่างเลยอะ
ซอส ซอสไม่เยอะ
ไก่เทริยากิ
ไก่ไก่ไก่
อ่า
รับประกันว่าสุกทุกชิ้นแน่นอนครับผมเอาสุก
สุกทุกชิ้นเน้น
อันนู้นน่าจะไม่สุกนะดูจากทรงแบบน่าจะอะไรก็ไม่รู้นะ
หนาๆเนี่ยเหรอ
ไก่
อ้าวดูดูดูที่รสชาติดูดูดูที่การตัดสินแล้ว
ดูก็
เขา present มาของเขาอ่ะ
กัน
อ่า
เด่นที่การเข้าเนื้อแต่แบบ โอ้โหแป๊บนึงนะ
ทำไมครับ
เออขออนุญาต เชี่ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยให้
อะไร
เฮ้ย
อุดหู
อะไร
อดหูอุดหู
ไม่ขอโทษครับ
อุดหูอุดหู
ก็อาหารเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่หน้าตาหัวใจสำคัญคือรสชาตินะครับ
ครับผม
ของกุ๊กเดย์เนี่ยหน้าตาอาจจะดูแพ้ในลำดับแรกนะฮะอาจจะแพ้เขานะครับแต่รสชาติอาจจะชนะก็ได้
อ่าอ่าครับผมครับ ครับผม
เดี๋ยวต่อไปครับจะไปดูการชิมครับผมอ่าว่า กุ๊กสุดยอดเทวดาของเราจะว่ายังไงครับ
ไก่โทริยากิชิชะดะเดเฮฮะเอนี่คือเมนูของผมครับผมวันนี้ จะต้อง คว้าเอาโล่รางวัลไปให้ได้ ไปเจอกันแน่นอน รางวัลเป็นของฉัน
ไก่เขาลิกะปิ
น้ำพริกกะปิครับอันเนี้ย
ไก่เขาไงไม่เธอเขา เขาเรียกิ
มาครับเข้มข้นเหลือเกินครับการแข่งขันชัยโสโรกุ๊กเทวดากับเมนูไก่เทอริยากิครับผมต่อไปครับเป็นการชิมและให้คะแนนครับ โดยผู้ที่จะมาชิมและให้คะแนนครับเป็นเกียรติมากครับผมเขาคือ สุดยอดกุ๊กเทวดาเทวดา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครับผม
นี่ครับมาแล้วครับสวัสดีครับสุดยอดกุ๊กเทวดาเดี๋ยวจะให้ชิม ไก่เทริยากิของทั้งสองท่านและเขียนให้คะแนนโอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคนแรกเลย ขอเชิญที่กุ๊ก เดซายะครับดูหน้าตาก่อนครับผม หน้าตาเป็นไงครับ กระซิบบอกผม
อะไรฮะเขาว่าไงครับเขาว่าไงครับ เขาว่าไงครับผม อย่าตลกกับผมดิ กระซิบก็ได้อ่ะกระซิบก็ได้
หน้าตาเหี้ยมากครับ เขาบอกมา
มันอาจจะอร่อยก็ได้นะครับกุ๊ก
อ่าแต่ทีนี้เรื่องรสชาติครับเดี๋ยวเชิญสุดยอดกุ๊กเทวดาชิมครับผม กำลังพิถีพิถัน
อ๋อดมกลิ่น
นี่ดมกลิ่นอันนี้คือสุด ฟังอันนี้ฟังเสียงอาหารคือสุดยอดกุ๊กเทวดาเขาจะแบบดมกลิ่น
มึงเป็นกุ๊กจริง
ฟัง
ฟังเสียง
เนี่ย
ฟังเสียงอะไรฮะ
อาหาร อ่าต่อไปเป็นการชิมแล้วนะฮะ อืม นะฮะ ชิม ปึ๊บอืม ชิมครับ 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 อ้าม มีกระพริบตา
ใส่หัวนิดนึงนะ
อุ้ยอุ้ย
เออ
สะบัดคอ อืม
อืมเหมือนขึ้นสวรรค์
รสชาติเป็นยังไงกระซิบบอกผมนะเดี๋ยวผมเป็นล่ามให้
อ่า
เค็มชิบหายเลยครับ
เหรอครับ ผมเป็นคนขี้งกครับผม
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ พอเถอะ กินอีกไหมครับ อะไรนะครับ อ๋อกินอีกนะครับผมอ่า
เขาบอกว่าพอแล้วกูยังได้ยินเลย
ของอร่อยไม่กินอีกเหรอ โอเคโอเค
เอาอีกจานนึง
คิดคะแนนไว้นะครับต่อไปครับ ของ หลวงพี่เจไตนะครับ
ครับ
นี่ครับคนต่อไปครับเป็นไงหน้าตา
นะครับ
ดูน่ากินไหมกระซิบบอกผม ดีขึ้น ดีขึ้นมาหน่อยครับ
โอ้ยผมนี่เต็มเต็มที่ครับเต็ม
นี่ชมนะนี่
ใส่
ที่
ชมนะ
ใต้โต๊ะวะเนี่ย
เต็มที่
อ่าต่อไปต่อ
ใส่ใต้โต๊ะวะเนี่ย
เต็มที่ครับเต็มที่
ไปลองลองอ่า
ดมครับดมดมดม
ดมดมดม
ดมครับดม
นี่เป็นไง ความขลังของสุดยอด
กลิ่นหอมดีครับ
กลิ่นหอมดีครับ
โอ้ยผมสุดยอดผมผมทำ
ได้ยินว่าหมาไม่แดกนะ
ผม ผมทำมา
ได้กลิ่นได้ได้ยินว่าอะไร
อ่า ต่อไปเป็นการชิมครับ นี่ ชิมแล้วนะครับ นี่ครับสุดยอดกุ๊กเทวดา ไม่มีกระพริบตานะครับ ไม่มีเงยหน้า
นะครับ
รสชาติดีครับ
โอ้ยจริงแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย โอเคครับต่อไปเป็นการให้คะแนนครับทีมงานครับ นี่นะครับอันนี้เป็นแก้วใส่คะแนนของ กุ๊กเดย์อันนี้กุ๊กไตนะครับเดี๋ยวให้คะแนนอยากให้เขาเห็นครับพับแล้วก็เอามาให้ผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวมีให้แข่งอีกหนึ่งเมนูครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาคะแนนมาดูครับว่าใครชนะนะครับเดี๋ยววันนี้ ขอบคุณสุดยอดกุ๊กเทวดามากๆครับเดี๋ยวไปนั่งพักก่อนครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขับเจ็ตสกีน้ำแข็งดีๆนะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปเข้าสู่การแข่งขันเมนูที่สองครับผม อ่ะและการแข่งขันเมนูที่สองครับผมเป็นเมนูไข่เจียว เมนูนี้ฟังดูง่ายนะครับแต่ว่าการแข่งขันครับจะเป็นการทำไข่เจียวแบบมีอุปสรรคครับกุ๊กเดซายะมีตาไม่มีมือของหลวงพี่เจไตมีมือไม่มีตาครับผมเดี๋ยวให้ทางกุ๊กเดซายะเริ่มทำอาหารก่อนครับผม
ได้ ได้
กับการทำไข่เจียวแบบมีตาไม่มีมือ
ไปเลย
ไปมานะครับผมเริ่มที่กุ๊กเดซายะนะครับมีตาไม่มีมือนะครับอันนี้เป็นมือของน้องโฟกนะครับ
มามามา ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะปิดตานะครับ
บอกว่า ฟังคำสั่งนะเว้ยเฮ้ย
โอเคเตรียมตัวนะครับ
เริ่มสามสามฟองสามฟอง
เริ่มครับเริ่มครับ
มือ มือนี่โอ้ยตัดเล็บแล้ว
เดี๋ยวหลวงจีนหลวงจีน
ไอ้มือนี่
หลวงพี่หลวงพี่
เส้นดีเส้นดีเส้นดี
เฮ้ยโอ้ไปยุ่งกับเขา
จะให้ผม นี่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่ ทีละฟองก็ได้ เดี๋ยว
ถ้วยล้างยังเนี่ยล้างแล้วใช่ไหมสัตว์
เดี๋ยวไอ้หลงจีนไอ้หลงจีน
ถ้วยล้างแล้ว
เฮ้ยของเขา
ไม่ดูว่าล้างยังไงถ้วยอ่ะ
อ๋อ อ่า
โอ้ยก่อกวนจริงๆเลย
นะฮะ นี่ตอกไข่นะครับ ตอกไข่ตอกไข่ไข่สามฟอง
แตกแล้วแตกแล้ว ไข่สามฟองไข่สามฟองเอาใหม่เอาเอาสองฟอง ระวังถ้วยนี้ล้มนะ เดี๋ยวขยับทางซ้ายขยับไปทางซ้ายเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไข่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หลงไอ้หลงจีนมึงกุนต้นตีนนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไปยุ่งของเขา
อะไรอ่ะ
เออหยิบมาสองฟองเลยหยิบทีเดียวเลยสองฟอง
อ่า
เออเอามาเอามาเออออก
อ่า โอเคครับฟองที่สองต่อไป
ฟองสอง
ตอกอ่า แต่ เมื่อกี้บอกมีเปลือกนิดหน่อยอันนี้เปลือกเยอะแล้วครับ
ไม่นิดแล้วนะครับอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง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 สนใจเอาหลบเอาถ้วยหลบไปถ้วยหลบไป
เอาเปลือกออกนะครับเอาเปลือกออก อ่า
เดี๋ยวจะพาไปเอาหมูกับผัก
อ่า
เออเอาหมูมาหมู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 นู่นเดินอีกเออนั่นผักเอามา ผักถ้วยแหละเทหมดเลยเทหมดเลย
เทเลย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 เออ
เฮ้ยระวังคว่ำระวังคว่ำระวังคว่ำ
เออ เออ
ไปซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้าย
ตรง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 ซ้าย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 
ซ้าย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  ซ้าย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  ซ้ายซ้าย
ไอ้หลงจริงแล้วเอาอันก่อนก็ได้ก่อนก็ได้เออเออเออ
ซ้ายเออ
อ่าอ่า
โอ้ขวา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 
โอเค ลำพังแค่นี้กูก็เหนื่อยนะไอ้หลงจีนนี่ไม่แค่
อ่าอ่าอ่าโอเค
เออเฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ
ครับผม
หมูหมูหาย ไอ้หลงจีนเอา
เขามีแต่หมูหัน
ไอ้หลงจีนเอาไป
มีหมูหายเอาหายเหรอ
ไม่มีครับไม่มีนะ
มีไหมเนี่ย
ไม่มีครับเห็นไหม
มึงยุ่งกับของเขา
ใน
ไม่มีครับ
อีกแล้วปะเนี่ย
ในมือมันน่ะมือ
ไม่มี
ไหน
มือซ้ายอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
ไหนมีเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ไหนไหน
ไม่มี
โอ้โหของเขาเชิญครับใส่หมูครับใส่หมูครับ
อ่ะขยับไปขยับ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 ระวังคว่ำนะเว้ยเฮ้ยถ้วยนี้สำคัญนะเว้ย
ใส่หมู อ่า
เอ อ
อุ้ยถ้าถ้าเปิดขายร้านนี้เจ๊งนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยใส่หมูเยอะเยอะ
เป็นขั้นตอนปรุงนะครับ
เออเออเออคำคำไว้
อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ซอสฝาเขียว
อ่าปรุงนะครับ
เฮ้ยจะใส่เยอะพอ โอ้ยโอ้ย
โอเคเรียบร้อยครับ
ไม่น่าจะโอเคแล้วคุณเหงื่อแม่ง
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผสมกัน เหงื่อผสมกันแล้วเนี่ย
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเป็นทางหลวงพี่เจียไตนะครับมา
คราวนี้เป็นตาใครครับ หลวงจีน
เป็นหลวงพี่หลวงพี่ใช้มือได้เต็มที่เลย
อุ้ย
แต่พี่แต่พี่ไม่มีตาพร้อมไหมครับ
สบายเลยดิโอ้สบายเลยดิ
ครับ
เดี๋ยวปิดตาครับมองเห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
มองเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ใช้ทีมงานปิดมา หนึ่งสองสาม นะคะอ่าโอเค
โธ่ ไม่ว่าจะเอาอะไรมาปิดเอาผมไม่ลงหรอก
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
เริ่มครับ เฮ้ย
เย็ด
เฮ้ยแมน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดหยุด
โง่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย เละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวเปลี่ยนอุปสรรคเป็นเกมอย่างอื่นตามนี้นะครับโอเคไหมครับ
ได้เลยครับได้เลย
เพราะอันตรายมือไปโดนโดนกระทะร้อนอะไรเงี้ย
เออก็ ดีแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับงั้น เริ่มต้นใหม่ครับอ่ะทีมงานออกมาครับอ่าโอเคของคุณ
ดีแล้วครับ
จากอะไร
เดี๋ยวให้เริ่มต้นใหม่ครับ
ครับมา
เออไปเทออกเทออก
เอออันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้
สุดยอดดีดีแล้วให้ผมเริ่มใหม่ดีแล้วครับ
เทออก
เออดี
อ่ะ
อันแรกอันนั้นเป็นอะไรครับน่ะ
โอเคผมเปลี่ยนอุปสรรคใหม่ให้ครับ อันนี้เอาไว้
ตีตี
ตี
เฮ้ย
ไข่
ตีไข่
คุณคุณคุณถือไว้ก่อนผมอยากเห็นภาพคุณถือไว้ก่อนผมอยากเห็นภาพมากเลยมันเป็นยังไงฮะถ้าภาพผมถืออ่ะมันจะเป็นไง
อันนี้เอาไว้ตีไข่คุณเอาไว้ตีไข่
อ๋อ มันตียังไงมันตียังไง
อันนี้เอาไว้ทอดนะฮะ
อ๋อมันเป็นอ่ามันผัดยังไงมันทอดยังไงมันทอดยังไงมันทอดยังไงครับ
ฮะ คนละนี่คือคุณตีไข่
อ๋อแล้วถ้าผัดนะครับถ้าตอนผัดนะครับ
ก็ทอดกระทะ
อ๋อ
เงี้ยอ่านะอันนี้ของคุณ
แล้วถ้าผัดด้วยเจียวด้วยครับ
เชิญครับ
อันนี้เห็นเลยใช่ไหมครับ
เห็นเลยครับเต็มที่เลยฮะ โอเคครับ
สองฟองพอครับสองฟองพอ
เชิญครับ
แครอท หมู
อืม
ได้พอหมูอะ
โอเคตีไข่ครับ
<laughs> สองมือสองมือ เตะแตก
ตีตีตี เออ ใช้สองมือได้นะครับตีสองมือได้สองมือช่วยยกได้นะครับ เฮ้ยก็ไม่แต่ใช้ส้อมตีที่นี่เอาถ้วยตีส้อม
ปรุงครับปรุงอันนี้เราต้องปรุงไงผมเวลาผมทำอาหารผมต้องปรุงทุกอย่างครับ
ครับ
ปรุงให้มันเข้า
เกลือด้วยเกลือด้วยนี่นะ
ให้มันเข้าเนื้อครับ
ไข่สองลูกมึงปรุงเหมือนไข่ยี่สิบลูกเลย ตีตีครับตี เอาไปไหน อ่ะต่อไปทอดครับทอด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 
อ่าทอดทอด โอเคผมขอตะหลิวมาคนๆหน่อยครับ
ตะหลิวอยู่ด้วยครับ ตะหลิวหนักกว่านั่น
ใส่ไข่นะครับ
ถูกไหม
อ่าโอเค
อ๋อมีเสียงด้วย ไม่แล้วหลวงพี่ไม่แล้ว พริกเหรอพริกเหรอ
พลิกยังพลิกยังพลิกยังเฮ้ยกระเด็นออกแล้ว เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูให้ทำอะไร
ไข่เจียว
ไข่หยด
ก็ไข่เจียว
นี่ไข่เจียวนี่เขาเรียกไข่เจียวเหรอสมเลดไข่เลย
อุ้ยหนักจริงพี่
โอเคนี่ฮะเสร็จแล้วนะครับไก่เจียวหมูสับนะครับของทั้งสองท่านเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการชิมให้คะแนนครับผม ต่อไปครับเป็นการชิมนะครับรู้ไหมครับว่าคือเมนูอะไร
อะไรนะครับ
ให้ผมชิมจริงๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวชิมของ นี่ฮะ
ระยะ
กุ๊กเดย์ก่อน
ชิมไข่นะครับ
ตักแต่ไข่นะครับอย่าตักหมูนะหมูไม่สุกนะครับอ่า โอเคครับลุย
<laughs> ของผมเป็นไงบ้าง
หรือถ้าสนใจผมห่อกลับบ้านให้ด้วยครับผม
โอ้ยมองตาแข็งเลย
ไปมองเครื่องอะไรครับอันนี้เดี๋ยวให้คะแนนนะครับอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป โอ้ยตักทั้งชิ้นเลยเหรอโอ้โห
โอ้โห
ตัดหวานครับตัดหวานครับนี่อันนี้หวานอันนั้นเมื่อกี้เค็ม
เหมือนจะมั่นใจ
เชิญครับ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เดี๋ยวเตรียมคำนวณให้คะแนนครับผมอ่ะอันนี้นะครับ ของพี่เดนะครับต่อไป ของหลวงพี่นะครับ โอเคครับนี่ครับได้คะแนนจากทั้งสองรอบมาแล้วนะครับโอเคครับ มาดูนะครับคะแนนนะครับใครคะแนนเยอะสุดคนนั้นจะได้เป็นกุ๊กเทวดานะครับผมมอบถ้วยรางวัลมานะครับอันนี้ ของคุณเดนะครับเมนูแรกได้แปดเมนูสองก็ได้แปดนะครับที่แปดโอ้โหเป็นสิบหกคะแนนครับ ต่อไปครับ ไต่นะครับจะได้เท่าไหร่นะครับของทาริยากิเขาได้แปดไต่นะครับใบแรกนะครับ
ห้า
ห้าคะแนนครับผม
ไข่เจียวเนี่ยห้า
ไข่เจียวนะครับได้ห้าคะแนนนะครับผม
ได้ห้าได้ไงวะ
ของทาริยากิเขาได้แปด
อ่า
ของคุณนะครับจะได้เท่าไหร่เป็น เก้าคะแนนครับผม
เก้า
เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ครับผู้ชนะได้เป็นกุ๊กธรรมดาก็คือกุ๊กเดซายะครับผมสิบหกคะแนน ผู้ชนะในวันนี้นะครับมอบรางวัลโดยสุดยอดกุ๊กธรรมดาครับผม ถ่ายรูปครับถ่ายรูปอ่า นี่ ผู้แพ้นะครับครับไม่ต้องเสียใจครับ
มีรางวัลปลอบใจเหรอ
ผู้แพ้เรามีรางวัลปลอบใจครับเดี๋ยวรางวัลปลอบใจเราจะพาไปชมทางด้านนู้นนะครับผม
อ๋อ
เชิญครับผู้แพ้เรามีรางวัลปลอบใจให้เดี๋ยวปิดตาหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์หนึ่งสองสามเชิญครับ คนแพ้ล้างครับผมไปได้ถ้วยเช่นกันมีหลายถ้วยเลย แพ้ล้างตามนี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ พี่เดย์แม่งชนะกูได้ไงวะ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้พี่เดย์ไม่เท่าไหร่หรอก ตกติดใจคนแม่งให้คะแนนไหนเหี้ยพี่กิตเหรอ ไอ้เหี้ยคะแนนเต็มร้อยแม่งให้แปดให้เก้าบ้าปะวะ